ฉลองนักบุญอิยาซิโอแห่งโลโยลา พระสงฆ์ผู้ก่อตั้งคณะเยซูอิต องค์พระเจ้าตรัสกับโมเสสให้เป็นประกาศก ให้ประกาศแก่ชาวยิว เรื่องวันชดเชยบาป และประกาศให้ทุก50 ปีเป็นปีแห่งการปลดปล่อย ทุกคนจะได้ที่ดินของตนคืน และคนทุกคนจะกลับมายังครอบครัวของตน นับเป็นปีแห่งความชื่นชมยินดีทั่วหน้า ทั้งนี้มาจากความเชื่อและความยำเกรงที่ว่า พระเจ้าคือพระเจ้าของเขา และเขาไม่เอาเปรียบกัน พระวรสารวันนี้ ฉายให้เราเห็นความหน้ามืดตามัวของกษัตริย์เฮโรดที่ไปเอาน้องสะใภ้มาเป็นภรรยาของตน เมื่อนักบุญยอห์นบัพติสต์เตือนสติพระองค์ว่าผิดศีลธรรม พระองค์ก็คิดในใจว่า จะต้องฆ่าท่านเพื่อกำจัดเสี้ยนหนาม แต่รอคอยวันเวลา ก็ได้ให้ประหารชีวิตของท่านนักบุญ สมความปรารถนาในวันเกิด ช่างเป็นความขัดแย้งเสียจริง ตัวเองฉลองชีวิตแต่ไปปลิดชีวิตคนอื่น นักบุญยอห์นจึงเป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อ เป็นตัวอย่างดีแก่เรา ท่านกล้าประกาศกฎแห่งศีลธรรมแก่กษัตริย์เฮโรด ท่านจึงถูกจำคุกและถูกประหารชีวิตเพื่อตอบสนองความแค้นของนางเฮโรเดียส เป็นการตายอย่างมีเกียรติมาก ปัจจุบันนี้เรายังมีความเชื่อว่า ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย แม้คนที่พูดความจริงต้องตาย